โดน
Monday to Sunday, it's
อืม
time with Animal
นี่งานประจำของน้องนาว
No height they can't
น้องนาวทำอะไรงานประจำขับรถ
มันยังมันกับรถ
ใช่น้องนาว
ตัวจริง
Nothing's impossible with this super team around.
ไหนขับรถให้แม่ดูสิขับรถไปดิบื้นบื้นสิ บื้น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 มาหาแม่เดียว
Animal Mechanicals, new season Monday to Sunday at one in the afternoon on Playhouse Disney.
ไม่เอาบอกแม่สิไม่เอาทำไง ไม่เอาทำไง ใส่หัวไม่เอาสิลูก ทุกครับก่อน ทุกครับ บ๊ายบาย อ่า อ่าตุ๊กขึ้นเต้นเต้นเต้นเออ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  เออเออเออ ติ้งตอง
พี่น้องดาวถึงบ้านครับ
พี่นัทเต้นให้แม่ดูหน่อยสิ
Kronos, Kronos, everything.
นาเต้นให้แม่ดูสิ อืม
ไม่ไป เอ๊ะ
ไหนเต้นใหม่สิ แม่ไม่เห็นแม่ไม่เห็นน้องน็อตน้องนาเต้นให้แม่ดูสิ
พี่น้อยเต้นจบแล
น้อ้งนาเต้นให้ดูสิเต้นจบทำไง
ว พี่น้อยเต้นจบแล้วครับ
เต้นใหม่เต้นใหม่ดิ้ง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 ใหม่
Island.
ยักหน้าสิยักหน้าทำไง
พี่น้อยพี่น้อยพี่น้อยเต้นจบแล้วครับ
ยักหน้าทำไงยักหน้าให้แม่ดูสิ
อืมอืม